ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราอีกแล้วเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับเคลียร์คลัง อี พี ที่ สี่สิบสาม หรือเปล่า <laughs> ลืม นะครับประมาณนั้นนะครับผมก็คลิปนี้จะลงทั้งหมด สามสิบเก้า รอบนะครับทำไมไม่ถึง สี่สิบ วะขาดอีกหนึ่งครั้งนะเออลง สามสิบเก้า รอบนะก็จะแบ่งเป็นมี Subway เก้า รอบนะครับผมแล้วก็ Hotel อีก สามสิบ รอบนะครับซึ่งผมมี ไอ ดี ทั้งหมด หก ไอ ดี เนาะ ไอ ดี ละ ห้า ใบครับก็เป็น สามสิบ รอบนะครับสำหรับ Hotel Subway อีก เก้า รอบเป็น สามสิบเก้า รอบนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของฟรีในวันนี้นะครับเราจะได้เงิน M เท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้ของอะไรมาบ้างแล้วก็รวมอีกทีหนึ่งขายรวมขายของรวมเงินเซ็นที่ได้นะครับจะได้มากี่ M นะครับผมสำหรับลงดันเคลียร์คลังในคลิปนี้ สามสิบเก้า รอบครับผมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะลง Hotel ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไล่บัตรจากตัวไก่หมดเดี๋ยวค่อยมาเริ่มบัตรจาก ไอ ดี หลักนะครับไปลุยอันนี้จะใช้เป็นสองเครื่องนะครับผมสี่จอซึ่งปกติเนี่ยมันจะเปิดได้แค่สามจอใช่ไหมเออแต่อันนี้ผมใช้สองเครื่องนะครับอีกสามจออยู่อีกเครื่องนึงนะครับเครื่องนี้อัดคลิปอย่างเดียวมีจอเดียวอีซูโม่เซตเซตผสมนะครับผมเซตฉลาม status ก็ยังเท่าเดิมนะครับตั้งแต่เอ่อทำคลิปทำของใหม่งบเท่าไหร่ สามสิบห้า เอ็ม ก็ยังไม่ได้ทำของเพิ่มเลย <laughs> นะเดี๋ยวรอก่อนเดือนหน้านะครับปุ้งเอ้ยทำไมโดนไม่หมดปกติหมดนะไม่ค่อยได้เล่นนะครับท่านผู้ชมนี่เงินเงินเท่าเดิมเลยเนี่ยจาก ห้าแสน กว่านะจากคลิปเคลียร์คลัง อี พี ที่แล้วอ่ะอันนี้ หกแสน นะครับได้จากล็อกอินนั่นแหละมันก็เลยเพิ่มมานิดนึงล็อกอินธรรมดากับล็อกอินพรีเมียมนะครับสามตัวเอาไม่หมดอีกเอ้ยอะไรวะเป็นซอมบี้ปะเนี่ย คลิปที่แล้วผมลงไปกี่รอบวะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่ารอบนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง รอบหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ได้ใบบวกมา แปด ใบ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้จะได้กี่ใบ สามสิบเก้า รอบ แล้วก็มีเพิ่มมาเป็น Subway ด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็บัตรฟรีทั้งหมดนะ ได้จากล็อกอินนะครับ สะสมเอา ไม่ได้ซื้อสักอันเลย ขวดมานงมานา ขวดลงขวดเลือด ไม่มี ไม่ได้ซื้ออะไรเลย สำหรับรายการนี้ก็จะเอาเป็นพวกของฟรีที่เขาแจกอะนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้ในคลังแล้วก็เอาออกมาใช้อะไรเงี้ย ก็คือรายการเคลียร์คลังนี่แหละนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ปุ้ง ปุ้ง อ้าว ทางเยอะๆไม่ไป ไปอีใส่ตัวที่มันรวมกันน้อยๆอีก อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวขอตัวเล่นยาวๆก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอน Subway นะ ก็สำหรับ Hotel สามสิบ รอบ เหลืออีก ยี่สิบเก้า รอบ ลืมเปิดคูณด้วยเมื่อกี้ ไปทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงตอน Subway เนาะ เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มยาวๆก่อนนะครับ ไปครับเจอกัน โอเคทุกคนมารอบสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือรอบสุดท้ายของ Subway ด้วยนะครับ ตอนนี้ใบบวกได้มากี่ใบแล้วเนี่ย ยี่สิบ ใบ เป๊ะๆเลย เล่นไปแล้ว สามสิบแปด รอบนะครับทุกคน ก็ถือว่าได้น้อยอยู่นะ เอ่อ ใบบวกได้จาก Hotel สิบสาม ใบนะครับ ตอนนี้ Subway ได้มาแล้ว เจ็ด ใบนะครับ Subway เล่นไปแล้วทั้งหมด แปด รอบ อันนี้รอบสุดท้ายรอบที่ เก้า ครับ มาดูรอบนี้รอบสุดท้ายจะได้ใบบวกหรือเปล่า เฮ้ย มีเบ็ดดรอปด้วย ผมไม่ชอบไอ้ อีซูโม่อย่างหนึ่งนะ แม่งมันไปล็อก ชอบไปล็อกตัวที่มันอยู่ด้านหลังอะ ตัวที่มันยืนรวมกันน้อยๆอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูไอ้ด่านทหารเยอะๆผมหันหน้าไปทางนึงแล้วมันอีไปทางนึงอะ ชอบล็อกตัวที่นอนอยู่อะ ไม่รู้เป็นไรแต่มันโดนหมดอยู่นะเว้ย โอ้ โดนอีกแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่น่ารีบหักเข้ามาเลย เวน ปุ้ง ดูนะ เดี๋ยวดูนะ อ้าว <laughs> ไม่ได้ให้ดูเลย โดนยิงก่อน มันชอบไปล็อกตัวที่นอนอะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ โอเค ผ่านไปได้ง่ายดายสำหรับตัวนี้ ไม่หมด เหลือตัวหนึ่ง หลบนิดนึง แล้วก็เดินมากระทืบ อื้อหือ ตัวกูไม่ได้ติดพื้นเลยนะเมื่อกี้ โดนได้ไงวะ ไม่หมดอีก โอเค ปุ้ง กระทืบ แล้วมันจะโดดกลับหลังเพื่อ ตัวข้างหน้าก็มีเมื่อกี้ บอส บางทีก็สามครั้ง บางทีก็สี่ครั้งนะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ ถ้าโดนจังๆน่าจะสามครั้งนะครับ แต่เสียดาย มานาเราอีได้แค่สองครั้ง ต้องกดขวดเพิ่ม ปุ้ง ปุ้ง โอ้ ไม่ทัน รอบนี้โดนแคนเซิลซะก่อน โอ้ my gosh ตาย คามุม ปุ้ง เอ้ย ไม่ตายว่ะ อืม คิวทันอีก เจริญ ตายไป โอเค หัวใจหมดพอดีนะน่ะ <laughs> อ่ะ มาดูโจ๊ก จะได้ E ไหม ตอนไม่ได้อัดคลิปเนี่ยได้ E บ่อย ได้ E อะไรวะ ได้ S <laughs> จะได้ S ไหม ตอนไม่ได้ทำอัดคลิปไว้เนี่ย ได้ S อยู่นะ โอเค ได้ S อยู่ สองครั้งเท่านั้น แต่ไม่มีอะไรดรอปเลย สรุปรอบสุดท้ายก็ไม่ได้ใบบวกนะ Subway เก้ารอบได้ใบบวกมาเจ็ดใบครับ อ่ะ มาครับผม โอเค ผมเอาพวกขอบเขียวขอบฟ้าขอบขาวไปโยนยูกี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุป ไอ ดี หลักนะครับ จาก หกแสน ได้มาเพิ่มเป็นล้านสี่นะครับ ก็สรุปได้มาอีกประมาณ แปดแสนเจ็ด นะครับทุกคน ตอนนี้ ไอ ดี หลักได้มา แปดแสนเจ็ด ครับ แล้วก็ สอง ไอ ดี ที่เหลือที่ไม่ได้อยู่ในจอนะครับผม ก็รวมกันได้มา แสนห้า นะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็น เก้าแสน เป็นหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม นะครับผม หนึ่งล้านสามหมื่น ใช่ไหม หนึ่งล้านสองหมื่นดิ เออ ประมาณ ประมาณ หนึ่ง เอ็ม ตีไปก่อนนะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไก่ สอง ตัวนะครับผม ได้มาเท่ากันเลยก็คือ ห้าแสนเจ็ด ครับทุกคน เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ บวกกับ ไอ ดี หลักเป็น สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ครับ ตอนนี้ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น แล้วก็ ไอ ดี ไก่อีกตัวหนึ่งนะครับผม ได้มาอีก สามแสนสาม ครับ บวกกับ สองล้าน อ่า หนึ่งแสน ก็เป็น สองล้านสี่ ตีไป สองล้านห้า แล้วกันนะครับ ขาดอีกประมาณ หนึ่งหมื่น ตีไป สองล้านห้า ก่อนแล้วกันนะครับ รวมเงินเซ็นประมาณ สองล้านห้า นะท่านผู้ชม โอเค มาดูของที่ได้ครับ เอิ่ม นับแค่สุ่มแก้ว แล้วก็เหรียญแก๊งนะครับ อันนี้ตีไปพวกของจิปาถะนี้ตีไปประมาณ หนึ่งแสน ก่อนแล้วกันนะครับ ตีไปประมาณ หนึ่งแสน นะครับทุกคน ก็เป็น สองล้านหก ครับ ใบบวกใบละเท่าไหร่ หมื่นห้า ยี่สิบ ใบก็ สามแสน เป็น สองล้านเก้าแสน ครับท่านผู้ชม สามสิบเก้า รอบ สี่จอ ประมาณ สองจุดเก้า เอ็ม ครับทุกคน ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ เอาของไปขายหักภาษีภาษีก็ตีไป สองล้านแปด แล้วกันนะ ประมาณนั้น ประมาณ สองล้านแปด ครับ Hotel กับ Subway สามสิบเก้า รอบนะครับ รวมกันไม่รู้ว่ามันคุ้มอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ตีไป สี่สิบ รอบ สองล้านเก้า สี่ร้อย รอบได้ ยี่สิบเก้า เอ็ม ใช่ไหม สี่ร้อย รอบ ยี่สิบเก้า เอ็ม ตอนนี้ M เท่าไหร่ แซด เอ็ม รับ M ยี่สิบสาม ก็ได้ประมาณ หกร้อย นะ ถ้า สี่ร้อย รอบได้ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ประมาณนั้น คำนวณกันเอาแล้วกันนะครับผม ก็สรุปได้มาประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า เอ็ม นะครับ สำหรับ Hotel Subway สามสิบเก้า รอบนะทุกคน สี่ จอ ตามนี้เลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้ามาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกนะครับ เกี่ยวกับ Zone โฟร์ Extreme ของเรานะครับ สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม